สวัสดีจ้า สวัสดีแฟนคลับของพายยอดรัก ทุกคนทุกท่าน อันนี้ก็ ขอขอบคุณ FC ใหญ่ที่ได้ สั่งหญ้า มาให้กับพายยอดรัก วัดป่าเจียง รวมหญ้าทั้งหมด เดี๋ยวกี่ตันต้องถามหลวงพ่อ หลวงพ่อ ทั้งหมดกี่ตันครับ ที่ FC จากกรุงเทพเขาสั่งมาให้
24 ตัน
นโยมทั้งหมดกี่ตันนะ
24 ตัน 24 ตัน
ทั้งหมด 24 ตัน ที่ได้เอามาเลี้ยงช้างที่ทั้งหมด
ทั้งหมดเลย
หญ้าทั้งหมด 24 ตัน และจะเลี้ยงช้างทั้งหมด หมู่บ้านช้าง ช้างเชือกไหนจะมา ก็ ให้ กินกันให้ทั่วถึง FC ใหญ่จากกรุงเทพ FC ของ พายยอดรัก นี้มาช่วงเช้า1คันรถก่อน แล้วก็ ประมาณอีก 10 โมง อีก1คันรถเพราะว่าจะให้กินช่วงพรุ่งนี้เวลา บ่าย 2 โมง พรุ่งนี้เวลาบ่าย 2 โมง ทางเจ้าของ หญ้าแล้วก็ FC ที่เป็นผู้ ซื้อหญ้ามาเลี้ยงช้าง ในวัด แล้วก็รอบๆวัด ก็ขอขอบพระคุณ อย่างสูงที่ FC ได้ ซื้อหญ้า มาเลี้ยงช้าง ภายในวัดแล้วก็รอบๆวัดในหมู่บ้านช้าง และช้างเชือกไหนจะมาก็มากินได้เพราะพรุ่งนี้ เราจะได้เห็น FC รายใหญ่ของพายยอดรัก ที่ได้สั่งหญ้ามาให้ ช้างในหมู่บ้านทั้งหมด 24 ตัน ช่วงนี้เช้านี้ก็เอามายังไม่เท่าไหร่ ฮัลโหล ว่า อ๋อจะมาเอากุญแจเลยอยู่หลวงพี่ถ่ายอันนี้อยู่ YouTube อยู่ หน้าศาลาวันตรงเขาลงช้าง ลงหญ้านี่ นี่เราก็ลงประมาณ10 โมงก็จะมาอีก1คันรถ สายฝนก็ได้มาตั้งแต่เช้า เวลาเขามาเอาอย่าเพิ่งให้เขา มาเอาไปเด้อ
ไผมาเอามีไผมาเอาเด้อ
บอกเขาเวลามีคนมาขนมายังนะ นี่เราก็ให้ สายฝน เด็กวัด กินไปก่อน1มัด เพราะเราต้องวันนี้เรามาพักลง พรุ่งนี้ FC ของยอดรักจะได้มามอบให้ กับพายยอดรัก ต้องรออีกคันหนึ่งรอมาช่วง10 โมง ยังก็ ฮะ หยามาแจก สร้างนี่แล้ว FC ยอดรักนี่แหละ24 ตัน กินทั่วถึงออมวัดเมื่อวัดนะเมื่อ บ้านสร้างแล้ว เดี๋ยวต้องรออีก10 โมง จะมาอีก1รถ ก็ขอผ่า ฮะ24 ตันสั่งมา24 ตัน
ยิ่งหน้าเล้งยากเก่ง
เขาต้นนี้เขาตัดให้แต่หยอดต้นนี้เจ้านั้นอีกหมองนึงมันมีอันนี้น้ำ
แห้งมันใบตอง ตื่นเช้าไม่มีอะไรให้ใส่
มันมีอันต้อน้ำนะ
เนี่ยนะตื่นเช้ามาโอ้โห
โทรไปสั่งให้เขาตัดลำน้ำแล้วต้นนี้เขาว่าแต่เอาแต่หยอดนะ คนตัดเขาก็เอาแต่ลำเอาแต่อันนี้ให้ตัวนี้มาจากอุบล นี่ก็ยังลงยังไม่หมดเลย ต้องรออีก นี่ก็ทีมงานเด็กวัด ทีมงานยอดรักได้มาลง อย่าลืมฝากกดไลค์กดแชร์ให้กับช่องพายยอดรักด้วยนะจ๊ะ สวัสดีจ้า